สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ จะ 6 โมงแล้ว <laughs> อยู่ที่บ้านนอกนะ นั่งอยู่หลังบ้านค่ะ กระต๊อบน้อย ดูหน้าสด หน้าสดจริงๆ ไม่มีเมคอัพ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อเช้า <laughs> โอเค ตอนนี้ซักผ้าเพิ่งเสร็จค่ะ กำลังจะดื่มน้ำโซดา รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า <laughs> ก็กินอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนะ ดูราวตากผ้าอยู่แทนแทนแทนแล้ว อุ๊ยรกจัง <laughs> ก็จะบอกว่ามันรกนะคะ <laughs> มันรกจริงๆ ผ่านไป 3 ปีเนาะไม่ได้กลับมา ก็กลับมาล่าสุดที่ว่าพาแฟนกลับมาแค่วัน 2 วันแล้วก็กลับนะคะ ก่อนหน้านั้นถ้าใครเคยดูคลิปเก่าอิ๋วนะคะ ตั้งนานแล้วอ่ะอิ๋วก็จะมีการทำความสะอาดหลังบ้านตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็เกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะ แล้วหลังจากที่อิ๋วไม่ได้กลับบ้านมา 3 ปีนะคะ แม่ทางบ้านอ่ะ ก็ทำคอกไก่คอกเป็ดคอกอะไรก็ไม่รู้รกเต็มไปหมดนะคะ คือมันกลับมาสภาพรกเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็อิ๋วก็มีการวางแผนนะคะว่าจะทำความสะอาดน่าจะเป็นเมื่อลืนนะคะ เพราะพรุ่งนี้อิ๋วทำในครัวก่อน ครัวก็ไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรเหมือนกันนะ นั่นแหละ มันไม่มีคนทำนะคะ อิ๋วกลับมาอิ๋วก็ <laughs> โอเค เราจะต้องทำละ <laughs> และตอนนี้อิ๋วก็มาที่สวนหลังบ้านนะคะ นี่เลย แทนแทนสวนตรงนี้คือก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะ ถ้าใครติดตามอิ๋วมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ดูคลิปอิ๋วอะหลายปีแล้วตรงเนี้ยแม่ก็ทำซ้ำๆซ้ำๆนะคะ เดี๋ยวนี่ไง เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน แม่น่าจะเพิ่งปลูกนะคะ ดู <laughs> อันที่กั้นทางเข้าก็แบบโอ้โหทุกอย่างบ่งบอกได้ถึงว่าความเป็นชนบทมากๆเฮ้ยอันนี้เพิ่งปลูกหอมแดงนะคะเพิ่งปลูก <coughs> อันนี้กระหล่ำเนี่ยเอามาจากตรงนี้แหละ ที่ถ่ายวันก่อนเนี่ยค่ะ <sighs> อันนี้เป็นผักชีลาวนะคะ ใส่อ่อมใส่อะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้ผักกาดตอนกลางวันมีหมาน้อยเข้ามาเล่นนะคะก็คงจะเหยียบไปทั่ว แล้วก็แม่ก็รดน้ำด้วยมันก็ล้มไปนะคะ แล้วพอสักพักมันก็จะตื่นตัวพยุงตัวขึ้นเองนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าปลูกนานหรือยังนะคะ ไม่สวยเท่าไหร่ เมื่อก่อนแม่ปลูกนี่คือสวยมากเลยนะผักหอม อันนี้ก็จะเป็นเศษซาก <coughs> ต้นไม้นะคะ ตั้งนานแล้วเนี่ยมันค่อยๆโตขึ้นตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วนะ มาดูแต่ก่อนมันต้นเล็กๆเองนะคะ ฮัลโหล อ้าว ทำไมไม่ใส่รองเท้าคะ มาได้ไหมคะ ไปใส่รองเท้าก่อน ไปเร็วๆ ไปเอาเกิบมาก่อน โอ้ย สภาพให้ดูค่ะทุกคน จะบอกว่าอายไหมที่ให้ดูของจริงนะคะ ก็ลึกๆก็อายอะค่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นบ้านของเราเนาะ ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงนี่ก็คือสิ่งที่น่าอายมากกว่านะคะ อิ๋วก็ยอมรับอะค่ะ บ้านตัวเองเป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรนะคะ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้อิ๋วก็จะทำความสะอาดรื้อออกนะ รื้อออกไว้เป็นที่พักผ่อนนะตรงเนี้ย แต่ว่ารื้อตรงเนี้ยตรงรกๆอะรื้อออกให้หมดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ เนี่ย โอ้โห นี่ก็แบบสภาพแบบ คือมาดูแต่ละอย่างคือแบบอยากจะเบียนหน้าหนีอะค่ะทุกคน คือมันอะไรนักหนาไม่รู้ คือเราไม่อยู่แล้วมันคนที่อยู่เขาก็ไม่ทำเนาะ นี่ไม่ได้ว่าจะตำหนิคนที่บ้านนะคะ แต่แม่ก็แก่ๆเนาะ ไปไร่ไปนา ส่วนพี่สาวก็ขาไม่ค่อยดีอะค่ะ แต่ละคนก็แบบคงจะอยู่ตามยถากรรมไปอะค่ะทุกคน กลับมาที่หน้าสด <laughs> อันนี้คือมันแตกค่ะทุกคน กลับมาเนาะ กลับมาวันที่ 30 นะคะ คือหนาวมากวันนั้นน่ะหนาว 31 ก็ยังหนาวต่อเนื่อง วันที่ 1 อ่ะหนาวมาก มากกว่าเดิมอีกกับวันที่ 2 นะคะ พอวันที่ 3 เราคิดว่าอุ๊ยมันก็คงจะแบบไม่หนาวแล้ว แต่ว่าวันที่เท่าไหร่อะ เออ ฮะ มา ย่างมาหม่องนี้ <coughs> นั่นแหละ เราก็คิดว่ามันจะลดลงแล้วเนาะ พอเมื่อวานนี้มันกลับขึ้นมาเย็นอีกนะคะ แล้วอิ๋วก็อาบน้ำเย็นเลย คิดดูสภาพบ้านนอก <coughs> นี่คอแห้งนะคะ คิดดูสภาพบ้านนอกเราอะน้ำเย็นในอ่างนะคะ อ่างที่เป็นปูนนะมันจะเย็นมากแค่ไหนมันแช่ไว้นะคะ อิ๋วก็อาบคิดว่าร่างกายของเรามันโอเค คือตอนที่เอาขันตักน้ำราดเนี่ย ตอนที่เอาขันตักน้ำราดนะคะ คือมันเย็น เย็นมาก
เย็นมาก
เย็นมาก แล้วพอราดเสร็จปุ๊บ คือปกติเลย
อะไร
ฟังแม่อิ๋วพูดอยู่ มันก็ปกติเลยอะนะคะ ไม่เย็นไม่อะไร แต่มันจะเย็น เย็นมากๆ เย็นสุดๆ ตอนที่เอาขันน่ะตักน้ำแล้วก็ราดลงตัว แล้วหลังจากราดเสร็จคือแบบปกติเลยนะคะ <laughs> เราก็คิดว่าอุ๊ยโอเค ไม่ได้เลวร้ายอะไร พออาบไปซ้ำๆ สองสามครั้งเริ่มนะคะ อาการแบบเป็นไข้หวัดแบบ รู้เลยเสียงเปลี่ยน อาการปวดหัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ร่างกายอ่อนเพลียอยากนอน อยากนอนทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็มีเสมหะนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็เริ่มคอแห้งแบบโอ๊ย มาเลยค่ะโอ๊ยยุง เริ่มค่ำแล้วนะคะ ดูนะ ลูกของพี่สาว แกมาใส่รองเท้ามา มาใส่รองเท้า อย่าย่าง อย่าเหยียบดินเปียกๆ อ่ะ เอาใส่ติล่ะ มันสิย่างไปนี่ มันก็สิเปียกตัว เห็นบ่นั่น มันจืดน่ะ <laughs> เล่นกับหลานนะคะ มาอยู่บ้านก็ดีอยู่ค่ะ ก็มีความสุขนะคะ แต่ว่ามันก็เหนื่อยๆเหมือนเดิมแหละที่เราจะทำนู่นทำนั่นทำนี่เนาะ ต้องมาบูรณาการใหม่แล้วนะคะ <laughs> ทำเสร็จแล้วอิ๋วก็จะกลับชลบุรีเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เพราะว่าอยู่นี่ต่อไปคือแบบ มันไม่มีเวลาส่วนตัวที่จะได้ทำอะไรอย่างที่เราอยากจะทำอะค่ะ ยุงกัดวะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะไปอาบน้ำละ วันนี้ก็อากาศไม่เย็นไม่หนาวนะคะ ก็ถือว่าดีดีดีมากๆเลยนะคะ ได้เวลาที่ต้องสระผมอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> โอ้ยยุงกัด โอเค งั้นลากันไปแล้วนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ กำลังจะทยอยทำคลิปนะคะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
<laughs>